สวัสดีครับพี่น้องคนหาปลาราศีครับมื้อนี้ก็สิมาเปิดเหยื่อนะครับ ก็บ่ค่อยมั่นใจครับพี่น้องว่ามันสิลงบ่นะครับ เพราะว่าฝนตกช่วงหกโมงแลงเฮานี่ครับ ตกแห้งพร้อมครับมื้อนี้ก็มาเปิดอยู่หน้าบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวจุอามานำครับ สงสารมันอยู่ครับ ช่วงที่ผมไปเฮ็ดคลิปบางหันคือผมต้องขับรถไกลเนาะครับ เพราะว่ามันต้องผ่านถนนใหญ่ครับ เวลายามเบ็ดอาจเพิ่นสิแล่นข้ามถนนเนาะครับ ก็เป็นห่วงเพิ่นนำเนาะครับ เพิ่นก็เศร้าครับ <laughs> มื้อนี้เพิ่นดีใจครับที่ได้มาเบิ่งเพิ่นกระดิกหางครับ ครับ เดี๋ยวมาลองเปิดเหยื่อกันเนาะครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับ ว่าสิได้พอได้ใส่เบ็ดเนาะครับ ช่วงนี้แมงจีซอนหายากครับ เนื่องจากฝนตกแล้วก็ ก็ค่อนข้างแมงจีซอนสิบ่ค่อยบินเนาะครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้เหยื่อบ่เนาะครับ ครับพี่น้องย้ายมาอีกจุดแล้วเนาะครับ เพราะว่า <laughs> มันเป็นมันบ่แม่นฤดูของเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าฤดูของเพิ่นนี่เป็นฝนตกใหม่นะครับ แล้วก็หน้าหนาวสิเข้าหน้าร้อนนะครับ ช่วงนี้แมงจีซอนก็ลงยากครับ แต่ก็สมแล้วครับ ที่เป็นเหยื่อที่หายากแล้วปลากินดีเนาะครับ ครับ เดี๋ยวเปิดเสียงแมงจีซอนก่อนครับ เพราะว่าเหยื่อนี่เป็นเหยื่อที่เด็ดของเฮาเนาะครับ ค่อนข้างสิหายากครับ แต่ว่าปลากินดีแห้งนะกินดีแห้งเนาะครับ พี่น้อง ขออภัยครับ เจ็บคอครับ ตากฝนหลายเนาะครับ ครับ ไปขายของตลาดก็ <laughs> ช่วงพายุโนรูเข้าพอดีครับ โอ้ยตากฝนจนเปียกนะครับ เสื้อกันฝนก็เอาบ่อยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อนำกันนะครับ ว่าสิลงหลายปานใดเนาะครับ